น เราเห็นกล่องสุ่มขนมแล้วก็ซูมมาที่ขนมเลยค่ะ เราก็หยิบขนมไปกินด้วยนะ หยิบขนมกินกินก่อนนะคะ อร่อยมากแล้วก็ น้ำนิดนึง อืม อร่อยแล้วก็ยาเล่ตุ๊กตากินให้หมด กินรูปเดียวพองับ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  เอาถุงไปเก็บก่อนนะคะทุกคน ต่อไปลูกอมแกะกินดีกว่างับงับหมดแล้วต่อไป ช็อกกี้ช็อกกี้ช็อกโกแลตนะคะ แกะถุง กินดีกว่า ขับขับอะไร ต่อไปก็เป็นป๊อกกี้นะคะป๊อกกี้น่ากินกินดีกว่า ก็กินน้ำอีกหนึ่งนะคะ อร่อย กินป๊อกกี้งำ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 กินน้ำให้หมดเลย เอาไปทิ้ง โอเคหมดแล้วไปทิ้งดีกว่าสำหรับกล่องสุ่มวันนี้นะคะ จะเอากล่องเอากล่องสุ่มไปทิ้งก่อนดีกว่า บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เสร็จแล้ว บ๊ายบาย